ถามคนตบกันว่าในเล็บมันมีอะไร
เขาโชว์ skill ว่าเล็บยาวนะ ถ้าสมมติว่าตบกันเนี่ยโดนข่วนแน่ feel นั้น
อ๋อ
feel แบบ
เก็บเสียงแป๊บนึงนะครับ
อุ๊ย
เราคุยกันเสียงดังอะ
เราเสียงดังแล้วโดนด่าแล้ว
ไม่เขาไม่มีประตูหรอก
ฮะ
ประตู เหนื่อย เหนื่อยจริงๆนะพูดตรงๆนี่ก็เชิดพอตัวเหมือนกัน
ปิดประตูให้แล้ว
ไม่แคร์หรอก
นี่ก็ชัดพอตัว
เชื่อ
เอาใหม่เอาใหม่ ทำให้เหมือน
นี่ก็เชิดพอตัวเหมือนกัน
มันต้องยกสูงกว่านี้
น่า
มันต้องเอาลงมาอย่างนี้ก่อนนี่ก็ชัดพอตัว
โอ้ยขาด
เสื้อเสื้อ
ว้าย
พี่
มีเยอะปะเนี่ย
แต่ไม่ได้ซื้อนะ
แล้วยื้อเข้ามา
ไม่ แล้วเราถามว่าทำไมเสื้อขาดอะคะ
อ๋อตอนนี้
ก็ชัดพอตัว
นี่
โอ้ยมีแต่คอนเทนต์
ถาม อ้าวน้องฟ้าทำไมเสื้อขาดนี่ก็ใช่พอตัว
ยังไม่ทันตบเลยเสื้อขาด
เขาใช้เสียง
จะไปนัดตบยังไม่ทันตบเสื้อขาด
ชื่อกิฟปะ
อีกิฟนี่มันหลายรอบแล้วนะ
เหนื่อยวะ
เราขำเกินไปอ่ะ
เขากินกาแฟบ้างเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวรู้เรื่อง
ทำไม
เดี๋ยวรู้เลย
ทำไมอะ
กินก่อน ไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆสักคำให้ลึกซึ้ง
ปิดแบรนด์ก่อน
โอ้ย
ไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆสักคำให้ลึกซึ้ง
โอเลี้ยงปะ
เข้มๆดี
เราไม่บอกเขาด้วยนะ
กาแฟของเรายี่ห้ออะไรที่จะขายพรุ่งนี้
ปานาชิตา
เพราะว่าไม่ใช้ปานันชิตา
เป็นกาแฟอเมริกาแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ลดความอ้วนด้วย จบ
นี่ขนาดไม่ใช้ไมค์
เอาดีๆ
เขาไม่ใช้ไมค์เหรอเมื่อกี้
ไม่ใช้
ไม่ใช้ไมค์เลย เนี่ยยืนอยู่ตรงนี้ไม่ได้ใช้ไมค์ด้วย
เราปิดประตูปะเนี่ย
ปิด
เราปิดแล้ว
เขาร้องดีมากเลยอ่ะ
หนูส่งพี่ซันไปร้องต่อดีกว่า
ฉันจะมาในบทเพลงนี้ดีกว่า อ๋ออาแค่ละมาฟ้าตารารารัตตอบแน
ไม่พี่ซันตอนนี้พี่ซันมีความรักมันต้องเป็นเพลงที่
่
ที่ดีกว่านี้
เพลงอะไรอ่ะ
เมื่อกี้มันไม่ใช่เพลงคนมีความรัก
คนมีความรักร้องเพลงอะไร อ๋อนี่เคยไปงานแต่งเขาร้องเพลงนี้
ไก่จ๋า
No ไปจะไปจงไปไปซะไปให้ไกลๆ
เฮ้ย
เขาพูดว่าอะไรกันล่ะ
ไม่รู้เหนื่อยว่ะเหนื่อยหัวเราะเหนื่อยแหละ
ฮ่าฮ่าฮ่า วอเอเอวอเอเอเขาบอก
ฮะ
วอเอเอ ห้าห้าห้า มากกว่ารักไม่มี
มากกว่ารักคือ เงิน
ไม่มีมากกว่ารัก
อะไรมากกว่ารักพูด อะไรมากกว่ารัก
อะไรมากกว่ารักอะพี่มี
ยม
ไหนเพลง
อะไรที่มันมากกว่ารัก
เหนื่อย
เหนื่อยจริง
อยากกินกาแฟแต่ว่ามัน
เพลงทะเลกับทราย
อะไรทะเลกับทรายมันก็ที่เดียวกัน
เพลงทะเลทราย เพลงอะไรนะ
ร้องไง
ที่พี่ตู่กับธิดาแก้วบัวสายร้องอะ
ร้องไงวะ
เป็น
อันนั้นวิมานดินค่ะ
เขาบอกว่าให้พูดถึงพี่ชาหน่อย
พี่ชาไหน พี่ชารอดเหรอ พูดถึงใครอีกแล้ว แล้วฉันโดนด่าตลอด พูดถึงคนนี้อ่ะไม่พูดถึงคนนั้น
เออ
พูดถึงคนนั้นไม่พูดถึงคนนู้น
อืมอ่ะ
ไม่พูดถึงใครจบเชิด
อืม
เดี๋ยวพอพูดถึงคนนี้ก็ไม่ให้พูดถึงคนนั้นพอพูดถึงคนนั้นก็ไม่พูดถึงคนนู้นคนนู้นก็น้อยใจคนนี้คนนี้ก็ไปน้อยใจคนนั้น
อืมอืมอืม
พอพ่อแม่เข้าบ้านแม่บอกเข้ามาเข้ามาพ่อบอกเข้าไม่ได้แม่ปิดประตูแล้ว
สรุปพ่อเข้าไหม
ไม่เข้าพ่อปิดประตูแล้ว
ไม่รู้พ่ออยู่กับใคร
พ่อบอกเข้ามาเข้ามาเข้ามาแม่บอกเข้าไม่ได้แม่ปิดประตูแล้ว
ไม่เดี๋ยวพ่ออยู่กับใคร
ก็บอกว่าพ่อบอกให้เข้ามาเข้ามาแม่บอกเข้าไม่ได้พ่อปิดประตูแล้ว
แล้วสรุปแม่อยู่ข้างนอก
ได้แม่อยู่ข้างใน
เล่นเองงงเอง อ่าวีนวีนต้องวีนแล้ว ต้องวีนกันบ้างแล้ว
วีนใคร
ไอ้พวกไอ้พวกดื้อๆมันก็ต้องโดนวีนกันบ้าง
ใช่อย่ามาเก่งนะอีพวกหัวโปก
โอ้โห เด็กนะ
ดุจังเลย ทำไมพี่ ดุจังเลย
ไม่เกี่ยว
เช็ดแล้วหนึ่ง
อยู่ไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวนาทีนี้มึงโดนหมดเดี๋ยวอารมณ์อารมณ์ยิ่งขึ้นลงลงอยู่ด้วยตอนนี้
คนมีความรักเขาไม่ดุกันหรอก
นี่ไม่ชอบดอนนะเอาจริงปะตั้งแต่ดอนไลฟ์เมื่อวานอะ ไม่ชอบเลย
เพราะว่าดอนหนูพยายามเตือนพี่ดอนแล้วว่าอย่าว่าพี่ฟ้านะพี่ดอนไม่ฟังเลยว่าอย่างเดียวว่าเอาว่าเอา
มึงว่ากูเปรี้ยวค่ะ
แล้วดีกันได้ไหมล่ะ
บล็อกไปแล้วจบ เอาแอคหลุมบล็อกรู้ด้วย
ฮัลโหลช่วยมาควบคุมพฤติกรรมมีสันดานนี้ดีหลายรอบแล้ว อืมโอเคเขารับรู้จ้ะ
ใคร
คนในไลน์
อ๋อ เดี๋ยวแบบว่า เหนื่อยปะ ดอนดอนต้องยอมรับว่าดอนนะอาบน้ำกับเราอะ บ่อยมาก
จริงเหรอคิดอะไรกันวะเนี่ย
หนูอะไม่คิดแต่มันชอบแบบ มันชอบทำสบู่ร่วงแล้วก็ก้มให้แล้วก็ แล้วก็หยิบอะ
งงมาก
จริงตอนอาบน้ำชอบแบบว่าอุ้ยสบู่ร่วงมันก็ก้มให้หนูหยิบอะไรเงี้ย
แล้วหนูหยิบนะ
หยิบ หนูว่าหนูว่าสวนเลย
ที่มาของคำว่าลาดน้อง
มึงบอกคนอื่นเขาไปไม่ต้องเขินกูเข้าใจได้เข้าใจได้ว่ามันเขิน
พี่ดอนมาเหรอ
แต่มันลื่นล้มแล้วมันไหลลื่นกันได้เพื่อน
ลื่นล้มผมผี
ใช่แต่ว่าความรักของเราเราเก็บไว้แค่นี้พออย่าไปบอกใครเยอะ
เก็บไว้ในใจแบบลึกๆสุดใจ
อืม อืม
หรือว่าจริงๆวันนี้เราร้องเพลงนี้ดี จากบาลาบ่อย
เพลงเลยนะ
จากบาลาบ่อย
จากบาลาบ่อย
ใช่จากบาลาบ่อย
พูดเร็วๆดิ